นี้ 19 นาฬิกาก็มีความพยายามนะคะที่จะนำรถบรรทุกทหารนะคะที่นำอาหารช้างอาหารสัตว์นะคะไปส่งให้ทาง ประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมหรือว่าพี่เล็กแสงเดือนเลิศชัยกับเจ้าหน้าที่นะคะที่ยังอยู่ภายในด้านในนะคะเพราะว่า ฝั่งแม่น้ำแม่แตงเนี่ยน้ำยังเชี่ยวอยู่เราจะใช้ เรือข้ามไปไม่ได้จะหาทางในการที่จะเอาอาหารเนี่ยไปส่งนะคะถึงจุดนั้นนะคะเพราะว่ายังมีช้างที่ติดอยู่ในน้ำประมาณ10 เชือกแล้วช้างบนเขาอีกอาจจะมีอาหารบางส่วนที่ไม่เพียงพอเพราะว่า2 วันที่ติดน้ำอยู่ตรงจุดนี้นะคะก็จะมีความพยายามในการที่จะเอาอาหารไปส่งค่ะ แล้วก็ส่วนช้างที่ นำขึ้นมา4 เชือกนะคะก็มีปลอดภัยแล้วแล้วก็มีช้างที่หายไป2 เชือกนะคะที่ลอยไปกับน้ำค่ะส่วนที่เหลือนะก็ได้รับการ ดูแลนะคะมีที่ติดน้ำอยู่ประมาณ10 กว่าเชือกอย่างที่รายงานไปค่ะ นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ได้มีการ อพยพช้าง
เพราะว่าตะกี้ก็คือผมเพิ่งเอาจ้างออกจากน้ำมาเนาะมันไปติดเจ้าวงตรงคอกหมู
4 เชือกขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งในจำนวนนั้นมีช้างที่ตาบอดรวมอยู่ด้วย
แล้วตรงนี้มันกำลังตื่นน้ำแล้วแบบมีช่วง
ซึ่งยังคงเหลือช้างที่ต้องมีการ
ได้สักอย่างก็เลยว่าเดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งให้มันอยู่แห้งๆก่อนแม่แล้วก่อน
ช่วย อพยพอยู่ในฝั่งสำนักงานของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
เดี๋ยวถ้าน้ำลงแล้วเดี๋ยวควานเพิ่นเอาไปได้จะเพิ่งเอาไปครับ
เออเอาขึ้นบกไปก่อนต้านอ่ะ
ของแม่น้ำแม่แตง อีก2เชือกค่ะ ซึ่งทาง คุณแสงเดือน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมคือควานเพิ่นเอาไปเดี๋ยวผมคือเอาควานเอาไปบล็อกวิทเลยแม่
ชัยเลิศประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเองก็ยังอยู่ภายใน ที่สำนักงานนะคะ จะมีการนำช้าง2เชือกที่ติดน้ำอยู่นะขึ้นมาให้ได้ภายในคืนนี้นะคะ แต่เราไม่สามารถเข้าไปตรงด้านในได้เพราะว่า มวลน้ำนะคะยังคงเชี่ยวแรงค่ะ
ถ้าตอนนี้ถ้ามีเรือนะครับเขาก็จะเอาอาหารใส่เรือ ตะกี้ปรึกษาหมอเบื้องต้นละขอให้มีอาหารจ้างมันอยู่ได้ในน้ำอยู่แล้วนะครับเขาก็จะเอาอาหารเนี่ยใส่เรือเอาไปให้จ้างก่อนที่เขาขนย้ายออกมาได้
ฝั่งนู้นเหลือกี่ตัวได้ที่เอาออกมาได้
นะครับ ตอนผมมาเนี่ยประมาณ10 กว่าเชือก ตอนผมมานะฮะ
10 กว่าเชือกนะ
แต่ปัจจุบันนี่บอกผมว่าเอาออกได้หมดก่อน
ฝั่งนู้นนะฝั่งสำนักงานอ่ะนะ
ครับครับฝั่งเนเจอร์เลยครับฝั่งออฟฟิศ
ฝั่งในออฟฟิศนะ
ครับ
และนี่เดี๋ยวจะเอารถทหารพาอาหารไปใช่ไหมเอาเรือไป
ครับตอนนี้รอรถทบครับรถทบเพื่อจะเอาอาหารไปส่ง ครับ รอรถกระบะรถหกล้อสูง
พี่เล็กเขาจะอยู่ในนั้นเลยเหรอ
แม่จะยังไม่ออกมาเลยพี่ต้องรอจนกว่าช้างทุกตัวจะปลอดภัยใช่ค่ะ ยังไม่ออกมาเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เราก็เลยต้องส่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องจำเป็นต้องใช้อะค่ะ ไปที่นู่นนะคะตอนนี้เราอยู่ประสานงานข้างนอกเพื่อจะนำสิ่งที่เขาต้องการข้างในค่ะ
อืม
ตอนนี้เอา กำลังเอาอาหารช้างมาถึงแล้ว แต่ว่าเราไม่สามารถเอาเข้าไปได้ต้องรอรถ6 ล้อที่จะฝ่าน้ำเพื่อเอาอาหารช้างไปให้ค่ะ ตอนนี้ช้างยังไม่ได้กินอาหารเลยใช่ค่ะแต่ว่าเรามีอาหารบางส่วนอยู่ในปางอยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่คิดว่าไม่เพียงพอใช่ค่ะ
อ่า
ตอนนี้เขาบอกว่าน้ำลดบางส่วนบางพื้นที่เหมือนกันค่ะ ก็อาจจะพออยู่ได้ แต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังว่าถ้าคืนนี้ค่ะน้ำไม่มาเติมจะโชคดีมากๆแล้วจะขอให้ไม่มีมวลน้ำมาเติม แต่ถ้าคืนนี้ค่ะมีน้ำมาเติมอีกก็เป็นที่กังวลว่าเราจะต้องพยายามย้ายช้างให้ได้มากที่สุดเท่าที่เหมือนที่ท่านนายกบอกเมื่อกี้ค่ะว่าอีก10เชือกที่ยังอยู่ในคอกอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็พยายามให้ไปอยู่ตรงที่เนินที่สุดแล้วก็พยายามจะจัดอาหารส่งเข้าไปให้ แต่ตอนนี้ลำบากเพราะว่าอาหารนะคะมันค่อนข้างลำเลียงยากนิดนึงเหมือนกัน เราก็ต้องใช้เรือส่งเข้าไป แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าน้ำลดบางส่วนเราพยายามจะเอา6 ล้อค่ะ เพื่อจะฝ่ากระแสน้ำเข้าไปนะตอนนี้ค่ะ ซึ่งกำลังรอรถ6 ล้อสูงอยู่ค่ะ ตอนนี้รถ6 ล้อของเราข้างในไม่สามารถออกมาข้างนอกได้เลยตอนนี้ค่ะ เพราะว่าจมน้ำอยู่ ไปซะเกือบหมดค่ะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
โอเค
แม่เล็กคะสถานการณ์ด้านในเป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้น้ำมันก็ลดนิดเดียวนะคะ แต่เราพยายามเอาช้างออก แล้วตอนนี้มีช้างจำนวนเยอะมากที่ถูก แรงกระแสน้ำเนี่ยอัดเข้าไปอยู่ในรั้วค่ะ แล้วก็ คือข้ามรั้วจากรั้วหนึ่งไปอยู่ในรั้วหนึ่ง แล้วก็ถูกอัดเข้าไปตรงนั้น ตอนนี้เรากำลังพยายามตัด เหล็กกันนะคะ เพื่อที่จะเอาช้างออกมาแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นคุณยายที่เขาแรงน้อยด้วยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเขาถูกพัดมาจากที่อื่นนะคะก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ค่ะ
โอ้ สักตอนนี้เหลือสักประมาณกี่เชือกได้คะ แม่เล็ก
แก่ที่เราจะเอาออกน่ะเหลืออยู่ ตอนนี้อยู่เหลือ2 เชือกค่ะ แล้วก็เหลือช้างตัวผู้นี่เขามีที่ยืนสูงอยู่ก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
ช้างตาบอดเราเนี่ยก็ มีอยู่แต่ช้างของเราหายไปหลายตัว รวมทั้งน้องฟ้าใสซึ่ง น่าจะไหลไปกับกระแสน้ำค่ะ
อืมค่ะ แล้วตอนนี้สิ่งที่คืนนี้เราจะทำยังไงกันต่อคะ
เราต้องช่วยจนน้องออกหมดอะค่ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่หยุดกัน เพราะว่าควานเราก็ยัง ช่วยกัน อย่างหนักเพื่อจะเอาช้างออก ตอนนี้ก็ทยอยไล่ออกกันไปทีละ 2-3 ตัวนะคะ ก็ ควานก็ทำงานกันอย่างหนัก อยากให้ คุณถาปณีช่วยประกาศหน่อยนะคะ ว่าถ้าใครเจอช้างขอช่วยคล้องเขาขึ้นมาเขาไม่ดุค่ะ
อืมนะถ้าเจอก็ช่วยช่วยคล้องเขาขึ้นหนีขึ้นจากน้ำ
น้องฟ้าใสแกว่ายน้ำเก่งแต่กลัวว่าแกจะไปโดนคลื่นแล้วก็ กลัวแกจะไปไม่รอดค่ะ
อืมอืมค่ะอย่างตอนคืนนี้เราคงต้องทำงานกันทั้งคืน
ต้องทำงานกันก็คือช่วย ทั้งหมดให้ออกให้หมดให้ออกให้หมดนะครับเพราะว่า เขาบอกว่ากระแสน้ำจะขึ้นมาเพิ่มอีกวันนี้ประมาณตีหนึ่งก็คงเราต้องเอาออกให้หมดค่ะตอนนี้ทำงานแข่งกับเวลาน้ำมันลดนิดเดียวแต่ดูเหมือนว่าที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้น้ำขึ้นค่ะ
อืม ค่ะแม่เล็ก โอเคถ้าเกิดเดี๋ยวจะพยายามหาทางไปแต่มันเป็นไปฝั่งนี้ยากแล้วอะค่ะตอนกลางคืน
นี่ก็คือทางนายกบอกมาแล้วว่าน้ำมวลน้ำ มวลน้ำมวลที่สองกำลังลงมาทางเราต้องทำงานแข่งกับเวลาตอนนี้ตัดเหล็กกันเพราะว่าคุณยายช้างนะถูกน้ำพัด มาจากข้างบนแล้วฮะแล้วก็มาอัดเอามาตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะแม่เล็กเอาช่วยๆเดี๋ยวจะรีบออกข่าวให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเป็นไปได้พรุ่งนี้เช้าอาจจะต้องเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะคุณแยมขอบคุณมากนะคะช่วย
ค่ะ
คือตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยคือช้างที่เราหายไปเนี่ยมีคนพบศพช้าง เชือกหนึ่งแล้วอะค่ะ
ค่ะค่ะ โอเคค่ะพี่เล็กทานข้าวด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ
ทานอะไรไม่ได้ตั้งแต่ตอนเช้าครับพี่กินอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้เครียดมากๆเพราะว่า
อืม
มันเป็นห่วงช้างเรื่องอย่างอื่นนะพี่ไม่สนใจแล้วพี่จะสูญเสียอะไรพี่สูญเสียไปเถอะแต่ชีวิตสัตว์พี่ทุกตัวนะพี่ต้อง
อืม
พี่ไม่สะ มัน
อืม
ใช่หรอกค่ะ
เข้าใจพี่เล็กค่ะสู้ๆนะคะแล้วพี่เล็กคะแล้วตัวที่อยู่บนเขานี่โอเคใช่ไหมคะ
ที่อยู่บนเขานี่โอเคหมดแล้วค่ะคือ เรานะอพยพไอ้คนที่อยู่ลุ่มน้ำไปอยู่บนเขาก่อนและไอ้คนที่อยู่ที่สูงเราคิดว่าน้ำมันไม่ถึง อย่างหมูอะไรนะอยู่หมู่บ้านฝั่งหมู่บ้านโน้นนะมันสูงกว่าระดับน้ำเยอะมากเราไม่เคยคิดว่ามันจะท่วมวันนี้ที่พี่มาถึงนะพี่เห็น น้ำท่วมไปถึงภูเขานะพี่ก็เขาอ่อนแล้วพี่ก็รู้ว่ามันระดับมันจะต้องสูงท่วมหลังคาเพราะว่าพี่พอมันพี่รู้ว่ามันขึ้นบนเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ลูกพี่ไม่มีทางรอดแน่นอน
อืม ซึ่งเรามาตั้ง เรามาตั้งปางอยู่ที่นี่ ก็ไม่เคยท่วมแบบนี้ กี่ปีนะคะ
ไม่เคยมีค่ะน้ำท่วมมากี่ปีปีที่หนักที่สุดปี45ก็ไม่ถึงตรงนี้ค่ะปี 45ก็
ชาวบ้านว่า 16
ไม่ขึ้นไปถึงภูเขาคือตอนนี้มันท่วมถึงบนภูเขาเลยค่ะมันไม่ได้ท่วมเฉพาะที่ราบแต่มันขึ้นไปบนภูเขาซึ่งมันเป็นระดับที่สูงกว่า
อืม อืม อืม
หลังคาโรงช้างอะค่ะ
อืมอืมอืมค่ะพี่ โอเคค่ะ ค่ะพี่เล็กสู้ๆนะคะเดี๋ยวจะได้รีบออกข่าวตรงนี้ให้ก่อน แล้วเดี๋ยวหาทางเข้าไปหาพี่ค่ะ พี่เล็กแสงเดือนชัยเลิศประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมให้สัมภาษณ์ทางวิทยุสารเนื่องจากว่าภายในสำนักงานซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณ เกือบ 800 เมตร ไม่สามารถที่จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ และ คืนนี้เองจะต้องเร่งกู้ช้างนะคะ อีก 2 เชือกที่ยังติดอยู่ในน้ำ ส่วนมีช้าง 2 เชือกที่ลอยน้ำไป มีรายงานว่าเชือกหนึ่ง ล้มหรือว่าตายไปแล้วนะคะ ส่วนอีกเชือกหนึ่งชื่อฟ้าใสนะคะ ก็มีการประกาศว่าถ้าหากพบเห็นก็ให้คล้องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คืนนี้ทั้งคืนจะเร่งในการที่จะ นำ ช้าง 2 เชือกที่ติดอยู่ในน้ำเนี่ยขึ้นมาให้ได้ เนื่องจากว่าเป็นห่วงว่าน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกระลอกหนึ่งในคืนนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นน้ำจากแม่แตงนะคะ ในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำท่วมในรอบ 51 ปีนะคะ เนื่องจากว่าเป็นน้ำท่วมนะคะตั้งแต่ปี 2516 ค่ะ ไม่เคยมีน้ำท่วมมากขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ยังมีอีก 4 เชือกที่ อยู่ตรงจุดนี้ ซึ่งถือว่า น้ำลดลงก็คาดว่าช้าง 4 เชือกนี้จะอาศัยอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ก็จะมีการอพยพขึ้นเขาทันที ฐปณีย์ ศรีชัย The Reporters รายงาน